สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย นิยายเสียงเรื่องบอกแล้วไงข้าไม่แต่งกับเจ้าผู้เขียนล้านวลีร่าย บทที่ 21 ภาระหน้าที่ สำนักซุ่น สำนักซุ่นส่งคนเข้าไปตั้งมาก ไม่มีใครกลับออกมาสักคน ข้าเลี่ยงกับฝ่าบาทมาตลอดว่าจะไม่ส่งเจ้าเข้าไปเป็นเด็ดขาด สุดท้ายฝ่าบาทกลับใช้นางมาดึงตัวเจ้าไปทำภารกิจนี้จนได้ หมาเต๋อโวยวายอย่างอัดอั้นตันใจ ยามที่เขาได้รับราชโองการลับถึงเรื่องที่จะให้เยี่ยนฉีแฝงกายเข้าไปสืบข่าวในภารกิจที่ค้างคามานับ10 ปีแล้ว ภารกิจนี้อันตรายมากจริงๆหรือ เยี่ยนฉีกระซิบถามลี่กวง ภารกิจนี้ค้างคามาตั้งแต่ช่วงที่ผู้นำสำนักคนก่อนยังอยู่ ทว่าเมื่อเขาตัดสินใจไปทำภารกิจนี้เอง เขาก็ไม่กลับมา พี่ชายข้าจึงได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักซุ่นแทนเขา ลี่กวงอธิบาย ข้าเสียศิษย์พี่เหยียนไปคนหนึ่งแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาเสียพวกเจ้าไปอีก มาเต๋อถึงกับกุมขมับยืนเซ อาการปวดหัวของเขาคงกำเริบ ท่านพี่มา เย่จวนเข้าไปช่วยประคองเขา ข้าจะไปเอายา ลี่กวงว่าแล้วก็หายลับออกไปจากห้อง ตอนนี้เยี่ยนฉีรู้ตัวแล้วว่าข้อเสนอของฝ่าบาทนั้นช่างสาหัสยิ่งนัก นางยิ่งคิดก็ยิ่งอยากเลือกให้ตนเอง เป็นคนเดียวที่ต้องก้าวเข้าไปทำภารกิจนี้ ต้นยามซี่ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา59 นาทีหลังกินมื้อค่ำเสร็จเรียบร้อย เย่จวนก็หายไปเพื่อเตรียมตัวต่อภารกิจนี้ การแฝงตัวไปสืบหาร่องรอยของศาสตราวุธลับแห่งราชวงศ์ เป็นฮ่องเต้องค์ก่อนที่เสียศาสตราวุธนี้ไปให้กับผู้นำของแคว้นข้างเคียง แม้ว่าศาสตราวุธนี้จะถูกนำออกไป ทว่าก็ไม่มีใครสามารถใช้มันได้ ดังนั้นมันจึงถูกผู้นำแคว้นนั้นสะกดไว้บนเกาะคมหยก ฝ่าบาทพยายามส่งคนไปสืบหาร่องรอยมาตลอด แต่ก็ไร้ข่าวคราว มันเสี่ยงเกินไป คนไร้ประโยชน์อย่างข้า หากสกุลอันจะสูญเสียไป คงไม่หนักหนานัก แต่หากสกุลซือเสียเย่จวนไป มันไม่เหมือนกัน เยี่ยนฉีบอกกับลี่กวง นางตัดสินใจแอบขอต่อลี่กวง ว่าต้องการให้ส่งนางไปยังเกาะคมหยกเพียงคนเดียว ใหญ่เจ้าลดคุณค่าตนเองลงเช่นนี้ ลี่กวงท้วง ข้าไม่ได้ลดคุณค่าของตนเอง แต่เมื่อลองคิดดูให้ดีแล้ว ข้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ อีกทั้งเรื่องที่ข้าเป็นคนก่อ ข้าควรต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ไม่ว่าจะเป็นเย่จวนหรือทุกคนในสกุลอัน ก็ไม่ควรต้องมาแบกรับความผิดใดๆเลย เยี่ยนฉีรู้ตัวแล้วว่าตนเองก่อเรื่องหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่คาดคิดจริงๆ เจ้ามั่นใจนะว่าต้องการไปคนเดียว ลี่กวงถามย้ำ ข้ามั่นใจ เยี่ยนฉียืนยันหนักแน่น เช่นนั้นข้าจะช่วยเจ้า ลี่กวงตกปากรับคำในที่สุด1 ปีต่อมา เกาะคมหยก เรือนำพาร่างของเย่จวนไปส่งยังเกาะคมหยก พร้อมกับคนงานหน้าใหม่ๆคนอื่นๆ เป็นเพราะบนเกาะคมหยกมีไอพลังงานที่หนักหน่วง ผู้เฝ้าบำรุงเวทสะกดสัตราวุธ ยังจำเป็นต้องมีคนปรนนิบัติ ทว่าคนงานเหล่านั้นก็สิ้นลมลดลงแทบทุกปี ฝ่าบาทจึงยังมีโอกาสส่งคนเข้ามาแทรกแซงบนเกาะคมหยกได้เรื่อยๆ ทว่าก็ไม่มีใครรอดออกไปจากเกาะนี้เลย และหนนี้เย่จวนจะรอดไปได้อย่างไรกัน พวกเจ้าคือคนงานที่มาใหม่สินะ หน่วยก้านใช้ได้ สตรีนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพลางใช้มือลูบไล้บนหน้าอกของเหล่าบุรุษที่ลงจากเรือมา ทุกคนผ่านมือนางไปได้ไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งมาถึงเย่จวน โดยเฉพาะเจ้า หน่วยก้านไม่เลว นางกล่าวแล้วจิกเล็บลงบนอกของเย่จวน แม้ความเจ็บนี้เย่จวนจะทนได้ ทว่าเขาก็ออกอาการเหมือนว่าตนเองเจ็บปวดเป็นอย่างมาก นางจึงยอมรามือจากเย่จวน หน่วยก้านดี แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เก็บเจ้าไว้ใช้แรงงานในครัวกลางดีกว่า ขืนส่งไปรับใช้พวกตาเฒ่า คงได้ตายในวันนี้เลย นางกล่าวแล้วเดินจากไป เย่จวนถูกพาตัวแยกออกมาจากคนอื่นๆ เข้าไปยังส่วนลึกของเกาะ ซึ่งเป็นเสมือนหลังบ้าน เย่จวนนึกดีใจอยู่บ้างที่เขาได้เริ่มต้นแฝงตัวในจุดที่ดีกว่าเดิม แม้ว่าการไปรับใช้เหล่าตาเฒ่านักเวทจะทำให้ได้รู้ตำแหน่งของศาสตราวุธชัดเจน ทว่าก็เสี่ยงที่จะถูกพวกนั้นจับได้ การที่เขาอยู่ในส่วนทำงานรวมๆ และดูเป็นคนงานสุดธรรมดา มันจะสร้างโอกาสในการสืบข่าวคราวของศาสตราวุธได้มากกว่า งานในครัวก็ไม่มีอะไรมาก รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองให้เสร็จตามเวลา หลังจากนั้นเจ้าจะไปพักผ่อนก็เชิญ ทำเร็วเสร็จเร็ว ทำช้าจนไม่ทันการ อย่าหาว่าใจร้ายก็แล้วกัน หัวหน้าครัวกล่าวกับเย่จวนก่อนที่จะส่งเขาไปประจำตำแหน่งคนหั่นผัก แม้มันจะเป็นงานง่ายๆ ทว่าเย่จวนก็ทำเป็นเก้ๆกังๆบ้าง ไม่แสดงความคล่องแคล่วออกมามากนัก เขาทำงานจนเสร็จเป็นคนเกือบสุดท้าย อีกทั้งยังแกล้งทำมีดบาดมือตนอีกด้วย ใครต่อใครต่างก็หัวเราะเยาะใส่เขา มีเพียงสตรีที่จัดแจงให้เขามาอยู่ในครัวเท่านั้น ที่เข้ามาช่วยเงียบปากทุกคน จากนั้นนางจึงอาสาจะทำแผลให้เย่จวน เขาต้องตามนางไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ เจ้านี่ช่างซุ่มซ่ามนัก ข้าคิดถูกแล้วที่ไม่ส่งเจ้าไปหาพวกตาเฒ่า นางกล่าวขณะเดินนำหน้าเย่จวนเข้าไปยังหลืบเขา หลังเดินผ่านหลืบเขาเข้าไปในถ้ำมืดๆ จนโผล่พ้นออกมาจากถ้ำ เย่จวนได้พบเข้ากับสถานที่อันกว้างใหญ่ แม้ด้านบนจะใสจนมองเห็นบรรดาสัตว์ใต้ท้องสมุทร ทว่าชั้นผาที่อยู่โดยรอบกลับมีบางสิ่งซึ่งทำให้เขาต้องตกใจยิ่งกว่า ที่นี่คือที่ไหนกัน เย่จวนแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ทว่าเมื่อหันกลับมาแล้วทันได้เห็นคมดาบพุ่งเข้าหา โดยสัญชาตญาณ เย่จวนนำกริชที่ซ่อนไว้ออกมาป้องกันตัวทันที เจ้านี่แกล้งไขสือเก่งนะ แต่ขอโทษที่ข้าจับพวกเจ้าได้เก่งกว่า นางกล่าวแล้วรุดหน้าเข้าโจมตีเย่จวนอย่างหนักหน่วง ปลายดาบคมเฉียดผ่านดวงตานำพาเส้นผมสลวยปลิดปลิวร่วงลงสู่ผืนดิน เสียงเหล็กกล้าห้ำหั่นดังสนั่นในโสตประสาทยามเผชิญหน้าไม่หลบหลีก กระนั้นสตรีผู้ชำนาญกลการสู้มิหน่ายใช้เล่ห์ นางดึงปลายด้ามดาบแหลมคมอันมีโซ่ซ่อนออกมาพันธนาการมือหนึ่งของเย่จวน รอยยิ้มร้ายผุดพลายก่อนนางจะทุ่มแรงทั้งหมด ส่งร่างของเย่จวนลอยไปกระแทกเข้ากับผา โซ่ปริศนาต้องอาคมเลื้อยรัดร่างเย่จวนยึดตรึงเขาเอาไว้แน่น ข้างๆเย่จวนก็ยังมีร่างของเจ้าสำนักซุ่นคนก่อน ถูกตรึงไว้อยู่ด้วยเช่นกัน เวรกรรมจริงๆ พวกเจ้ามาเพื่อจะช่วยปลดปล่อยศาสตราวุธ ทว่ากลับเป็นมันเองที่ทำร้ายพวกเจ้า และมันไม่ต้องการไปจากเกาะแห่งนี้มากที่สุด <laughs> นางกล่าวแล้วหัวเราะร่วน ก่อนจะเดินจากไปเนื่องจากตนเองได้ทำหน้าที่ลุล่วงแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะเป็นเจ้ามาที่นี่ ศิษย์พี่เหยียนเจ้าสำนักซุ่นคนก่อนกล่าวกับเย่จวน ก่อนที่เขาจะมาทำภารกิจนี้เอง เขาจำได้ว่าเย่จวนเพิ่งเข้าร่วมสำนัก แต่ก็เป็นคนหนุ่มที่มีฝีมือโดดเด่นมากทีเดียว โซ่เส้นนี้คืออะไรกัน เหตุใดพวกท่านไม่ทำลายมัน แล้วกลับออกไปจากเกาะนี้ ไม่มีใครรู้ข่าวคราวของพวกท่านเลย เย่จวนถาม ผู้ที่ถูกโซ่นี้พันธนาการ ไม่อาจละทิ้งกันได้หรอก ศิษย์พี่เหยียนกล่าวทั้งรอยยิ้ม ทว่ามันเป็นรอยยิ้มที่หม่นหมองยิ่งนัก ขณะที่เย่จวนยังคงทรมานกับความจริงที่ได้เผชิญ เยี่ยนฉีซึ่งสลบไสลไม่ได้สติ บัดนี้นางได้ฟื้นขึ้นมาอยู่ในเรือ ซึ่งกำลังล่องไปยังเกาะฝึกวิชาลับของสกุลซือ นางรู้ตัวแล้วว่าลี่กวางไม่ได้ช่วยนางตามที่สัญญา เป็นเพราะเย่จวนได้ขอร้องทั้งลี่กวางและหม่าเต๋อไว้ก่อนแล้ว ว่าจะให้ช่วยคุ้มครองเยี่ยนฉีให้ปลอดภัย ฝ่าบาทจะต้องไม่รู้ว่าเยี่ยนฉีไม่ได้ไปเหยียบที่เกาะคมหยก เจ้าพาข้าไปที่เกาะคมหยกเดี๋ยวนี้ เป็นข้าที่ควรรับผิดชอบภารกิจนี้คนเดียวด้วยซ้ำ ข้าต้องไปที่นั่น เยี่ยนฉีคว้ากริชออกจ่อคอคนที่คอยคุมตัวนาง ท้ายที่สุดเขาก็ลงมือสู้กับนาง น่าเสียดายที่นางหาใช่ผู้ที่ยอมกันง่ายๆเช่นเดิม สองเท้าประทับยอดอกอีกฝ่าย จนเขาถึงกับร่างลอย เสียงสำลักดังลั่นพร้อมเสียงของหล่นโครมคราม ทำเอาคนควบคุมเรือหวั่นใจ และเมื่อคมมีดเย็นเยียบวางพาดลงประชิดลำคอเขา เหงื่อกาฬผุดพราย ทั้งที่อากาศก็เย็นเยือก ข้าต้องการไปที่เกาะคมหยก เยี่ยนฉีเน้นย้ำ เสียงของนางในยามนี้ ราวกับเป็นประกาศสิทธิ์ เรือเปลี่ยนทิศทางพาเยี่ยนฉีมุ่งหน้าสู่เกาะคมหยกตามคำของนาง แม้จะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะถึงเกาะ ทว่าใจของเยี่ยนฉีนั้นมาถึงที่นี่นานแล้ว เมื่อสองเท้านางได้เหยียบย่างขึ้นไปบนเกาะ นางเร้นกายเข้าหามุมมืด เคลื่อนไหวผ่านพื้นที่เงาประดุจเป็นดังกระแสวายโย สองหูของนางเปิดรับทุกถ้อยเจรจาของคนงานบนเกาะ จนไม่นานนางก็ได้ล่วงรู้ข้อมูลที่ต้องการ นั่นก็คือพิกัดที่ศาสตราวุธถูกผนึกอยู่ พริบตาที่เยี่ยนฉีได้เห็นสิ่งที่ศาสตราวุธจองจำไว้ นางก็เริ่มเข้าใจว่าเหตุใด ผู้ที่แฝงตัวเข้ามาก่อนหน้านี้ จึงไม่มีใครได้กลับออกไป เย่จวน เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เยี่ยนฉีกอบกุมใบหน้าของเย่จวนขึ้น เมื่อเขาตื่นจนเห็นหน้าเยี่ยนฉีแจ่มชัด เขายิ่งรู้สึกกังวลใจหนักกว่าเดิม นี่เป็นช่วงเวลาเดียวที่ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าเป็นที่สุด เย่จวนเอ่ยออกมาด้วยความเศร้าหมอง ไว้เรากลับออกไปจากเกาะนี้ได้ ข้าจะไม่ให้เจ้าต้องทนเห็นหน้ากันอีก เยี่ยนฉีกล่าวเหมือนโกรธเคือง ทว่าความจริงแล้ว นางปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเย่จวนออกไปจากเกาะแห่งนี้ให้ได้ เกรงว่าข้าคงไปกับเจ้าไม่ได้ เจ้าไม่ต้องสนใจศาสตราวุธ รีบกลับไปเสีย เย่จวนเร่งรัดนาง เพราะเขาไม่รู้เลยว่าศาสตราวุธจะมอบโซ่พันธนาการให้เยี่ยนฉีหรือไม่ แต่หากมันมอบโซ่พันธนาการให้นางจริง เขาก็พร้อมยอมกลายเป็นปีศาจเพื่อให้นางมีหนทางกลับออกไปจากเกาะนี้ได้ แม้อาจจะต้องเสี่ยงภัยมากก็ตาม โซ่แค่นี้ข้าจะตัดออกให้หมด เท่านี้ทุกคนก็กลับไปด้วยกันได้ เยี่ยนฉีกล่าวก่อนที่นางจะพยายามใช้ดาบฟันโซ่ ทว่าเย่จวนก็ร้องห้ามทันควัน อย่าเยี่ยนเอ๋อ หากเจ้าทำลายโซ่นี้ของข้า ศิษย์พี่เหยียนจะต้องกลายเป็นปีศาจ ถึงตอนนั้นก็ไม่แน่ว่าเราทุกคนจะมีชีวิตรอดออกไปจากเกาะได้ หมายความว่าอย่างไรกัน เยี่ยนฉีท้วงถาม ฟังจากที่เย่จวนบอก แสดงว่าโซ่นี้ไม่ธรรมดา มันมีเงื่อนไข หากข้าทำลายโซ่ของตน คนที่ถูกโซ่พันธนาการก่อนหน้าข้าจะกลายร่างเป็นปีศาจ มีเพียงศาสตราวุธที่ยับยั้งปีศาจได้ ทว่ามันก็หาได้ยอมรับให้ผู้อื่นสามารถใช้การมันได้ง่ายๆ เย่จวนอธิบายทำเอาเยี่ยนฉีลังเล มีหน้าเล่า พวกท่านที่เข้ามายังเกาะก่อนหน้านี้ จึงไม่มีใครได้กลับออกไป พวกท่านคงไม่อาจละทิ้งพี่น้องร่วมสำนักไปได้ เยี่ยนฉีมองแววตาของทุกคนเพียงครู่เดียวก็เข้าใจได้ แต่พวกท่านจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ ต่อให้ต้องเสี่ยงก็ต้องมีคนเสียสละลองตัดโซ่นี้ดู เยี่ยนฉีกล่าว ทว่าก็ไม่มีใครอยากกลายร่างเป็นปีศาจ ทุกคนภาวนาขอให้ตนเองยังมีสติ ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไป มิเช่นนั้น ความทรงจำอันดีที่ชีวิตนี้เคยผ่านพบมาคงดับสลาย แต่ถึงกระนั้นความมุ่งมั่นของเยี่ยนฉีก็ทำให้ใครบางคนตัดสินใจได้แล้ว ที่ผ่านมาข้าตัวคนเดียว มีเพียงพี่น้องในสำนักที่ยอมรับ เช่นนั้นเจ้าก็ตัดโซ่ให้เย่จวนเถอะ หากข้ากลายร่างเป็นปีศาจไปจริงๆ หวังว่าพวกเจ้าจะหลบหนีข้าแล้วหาทางรอดออกไปจากเกาะให้ได้ ศิษย์พี่เหยียนเสนอตนเอง แล้วหากพวกเราหนีท่านไม่พ้นเล่า เราไม่ต้องตายกันหมดหรือ คนที่อยู่ก่อนหน้าศิษย์พี่เหยียนชักไม่มั่นใจ นิยายเสียงเรื่องบอกแล้วไงข้าไม่แต่งกับเจ้าผู้เขียนล้านวลีร่าย สามารถติดตามอ่านได้บนเว็บไซต์ รูปแบบอีบุ๊กจัดจำหน่ายบนเว็บ market.com ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังหากผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ